กด 33 ดูมือถือกด3 plus บุตรเกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อมาลีใช่ไหมจ๊ะยาย
ฉันอยากจะเล่าในส่วนที่ยายรู้ แต่บุตรต้องรับปากยายว่าจะไม่รู้สึกอะไรกับใคร
อยากรู้เรื่องนั้นใช่ไหมอีบุตรเดี๋ยวกูจะเป็นคนเล่าให้มึงฟังเอง มึงจะได้รู้ว่าพ่ออย่างพวกมึงเนี่ยเลวทรามกันแค่ไหน
ทำไมพี่มะลิถึงได้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่มะลิ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ อาหารมื้อเย็นค่ะ
ดี 20
สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวเย็นนะคะ
ดูมือถือกด
ทานข้าวคนเดียวอีกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
จริงๆนะคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาหมดเลย
คุณตาทานข้าวเย็นนะคะ
ข้าวครับเนื้อนะท่านผู้ชมละลายไปในปากเลยครับผมแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย
ทานข้าวเย็นคนเดียว คุณยายทานก่อนแล้ว คุณตาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ คุณยายทานข้าวก่อนแล้ว อิ่มแล้วเข้าห้องเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ต้นใน3 วัน
ขอบคุณ
ทั้งตากแดดทั้งเล่นน้ำทำยังไงให้ผิวลูกไม่เสียวันนี้หม่าม้ามีไอเทม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช้ตั้งแต่เริ่มเจ็บคอคามิโลซานเอ็มสกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil 7ชนิดเลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพเริ่มเจ็บคอใช้คามิโลซานเอ็ม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทานอาหารมื้อเย็นกันหรือยังคะ ทานข้าวมื้อเย็นกันหรือยังคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
มีสิทธิ์ช่วยลดความเสียฟัน
ไอ้สองพ่อลูกเป็นมันผจญของข้าแท้
อย่าพูดแบบนั้นนะจ๊ะพ่อ ยังไงก่อนก็รักพี่มานะของกอง
แต่มันขัดขวางความรวยของเรานะลูก ถ้าเราขายที่
สวัสดีค่ะ
ท่านเลยทนไม่ได้ งานเนี้ยเสียหายหลายสิบล้านเลย
ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ
เจ๊ครับ ถ้าไอ้สองพ่อลูกนั้นมันวุ่นวายนะ เราก็เผาโรงงานเลยดีกว่า
ไอ้สอน ฉันเนี่ยแหละจะเผาแกก่อน อย่าแม้แต่จะคิด
นี่ไอ้ใจ ช่วยคิดอะไรเลยเหรอวะ
ใจเย็นพ่อ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง สุดท้ายแล้วพวกมันก็แพ้เงินอยู่ดี แล้วถ้าชาวบ้านไม่ยอมขายให้เราดีๆเราก็แค่หาทาง ทำให้พวกชาวบ้านเป็นหนี้เดี๋ยวก็วิ่งโล่เอาที่ดินมาขายให้เราถึงที่
คิดถูกของเอง
ส่วนฉันจะหลอกให้แม่ทองติดการพนันจนเป็นหนี้คราวนี้แหละ ผู้ใหญ่กุศลกับมานะต้องยอมเรา
สวัสดีค่ะ
ฉลาดสมกับเป็นเมียพี่
ทานข้าวเย็นกันนะคะ
ครอบครัวมันต้องอยู่ได้ดี
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
ฉันจะได้
ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
ถ้าแกเลิกรักไอ้มานะนะ พ่อจะภูมิใจในตัวแกมากที่สุดเลย
ไม่ได้ กองรักของกองมาตั้งนาน กองอ่ะ สั่งให้หัวใจตัวเองอ่ะ หยุดรักพี่มานะไม่ได้นะจ๊ะ
แกนี่นะ นี่ ดูหัวเป็นพิษขนาดนี้
คุณตาทานข้าวเย็นจ้า
มาไหมล่ะ
ทานคนเดียวเพราะว่าคุณยายทานอิ่มก่อนแล้ว
ข้าไม่ได้นะ
คุณตาอาบน้ำเสร็จก็ <laughs> คุณตาอาบน้ำเสร็จ
จะบอกหนังสือว่ายังไง
เมื่อกี้นี่เอง แล้วก็แต่งตัวแล้วก็มากินข้าว
บอกว่า